ไปเบิ่งบ่าวแดกเลานั่งสาวอิหยังเลาไปตลาดมาว่างหั้นเด้อพี่น้อง เลานั่งสาวอิหยัง เลาไปตลาดมาว่างหั้น เลาไปได้แนวกินแปลกแปลกอิหยังมาอีกมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งนำกัน ได้หยังมาล่ะบ่าวแดก
ไส้อ่อนงัวพี่น้อง สิมา
เจ้าเจ้าสิเฮ็ดหยังกิน
ผมจะมาโคตรโคตรโคตรแล้วก็สิย่างกินกับตำนะก็จะแซ่บเนี่ยใส่พวกเนี่ยไส้อ่อนมันแต่ว่ามันบ่ มันบ่ค่อยสดปานใด
เลยสิย่างแม่นบ่
เลยสิย่างลองกินย่างเบิ่งเฮ็ดจังซี่แหม ปอดปอดแปลงสิแม่นี่แหมนี่ อืม เป็นไดนี่ ขี้คอด
ก่อนละย่าง
ย่าง เออไปพี่น้องไป
อืม
แล้วละครับบัดนี้ เป็นคอรอแค่เลี้ยงสิละครับขอดเรียบร้อยแล้วมาหมักเด้อพี่น้องเด้อ สูตรหมักกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยใส่เกลือใส่ผงชูรสกับพ่อดอกมันสิเข้มบ่นี่ บ่เข้มหรอกนะพี่น้องเนาะ มันสิเข้ม อย่ามันเข้มบ่ บ่เข้มก็ใส่ซ้ำนี่ อย่ามันเข้มพี่น้องอย่ามันเข้ม รสดีน้ำพี่น้อง พอแดกใส่รสดีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ ใส่มือตองดีกว่า พ่อพ่อพ่อสีเข้มพี่น้องอย่ามันเข้มอีหยังนั่นครับ
พริกไทย
พริกไทยน้ำโอ้เป็นไงพริกไทยมาน้ำเอาพริกไทยนะครับ ได้หอม
หยาบหยาบ
อื้อหือ พ่อละฟังคำนี้เลยพี่น้องบ่มีใส่ อันนั้นบ่ใส่มาครับ ยังก็เกิน
มักสิแหละเกลือ
เอาซ้ำนี้ครับออกไปเพียวซ้ำนี้แหละครับโอเคจ้า ไปไปย่างห้องบัดนี้ นี่แหละสูตรนี่แหละ พี่น้อง คอรอแคเรียนี่แหละมันแซ่บของดีมันอยู่ที่คอรอแคเรียนี่แหละครับ อืม แซ่บเลยพี่น้องเด้อ เสียเบาแดดเลยพี่น้องเด้อ แล้วคุณจะติดใจ โอเคจ้า อืมโอเค เมียบางนั่งตำให้พี่น้องตำบักหุ่งนะห้องมือนี่ฮะ กินกับ ใส่ มันสุกหรือเปล่าพี่น้องคือควรตัวตัวแท้ ว้าว พอละท่านพี่น้องท่านมีแล้วเนาะ โอ้ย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  โอ้จะเสียบไปพี่น้อง เรื่องไส้ๆไว้ใจบ่าวแดกนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย โอ้โห หอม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 พอแล้วครับพี่น้องสุกแล้วพอ กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel ได้อพี่น้องเนาะ ทางแฟนเพจ Facebook อะบ่าวแดกพากินพาพากินพี่น้องพากินเนาะมาพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกก็สิพาพี่น้องพากินมาอยากมาอยากมากินไส้พี่น้อง ไส้งัว เฮ็ดเป็นขอดพี่น้อง ไส้งัวให้เป็นขอดคลอแคลกินแซ่บๆพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดแซ่บผมว่ากินกับตำหุงแซ่บแซ่บแฟนมึงตำหุงให้ตำใส่ปูดองใส่บกกอก มาพี่น้องมาหาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันตอนเที่ยงๆได้พี่น้องเด้อโอ้หิวข้าวอยาก ได้แตกเอาก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยขอเตือนน้ำยาก่อนพี่น้อง ขอเตือนน้ำยาก่อน แค่ข้าวแค่ข้าวพี่น้อง บ่หลายดอก เพราะเป็นกระใสพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเถอะจะถือจะซ่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอา สารคามคือเก่าพี่น้องน้ำมาตองได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมันเก็บท้องมาลุยเฮากันโอ้ยเฮามาลุย ตำหุงแซ่บดีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตำหุงก่อนพี่น้องผมซิมในเงี้ยนในแฟนมันตำให้ ผมมักรสนี่แหละตำใส่บกกอก ใส่อีปูดอง เดี๋ยวนะซิมเปิดกัน อือหือ อือเหนียวพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ เขาจะข้ามกันพี่น้องเดี๋ยวไหว้ทองเดี๋ยวไหว้ทอง กะเบ้าเด็กว่าการจะมากินกับตำหุง ตำหุงแซ่บดีพี่น้อง พอก่อนเขาพอก่อน อืม เหนียว บอกเขาโลกด้วยพี่น้องด้วยอย่างเด้อ มันเหนียว มันมองง่ามพี่น้องบ่าวแดกเลย ย่าง ใส่ ตำหุ่งแซ่บดีพี่น้อง ตำใส่บักกอก โอ้ตำหุ่งแม่พี่น้องแซ่บตำหุ่ง อืม มักใส่เกลือ ใส่รสดีกับเพราะว่าพี่น้องเพราะว่าเขาจะมากินตำหุ่งเดียว อืม ผักก็กรอบผักยังบุ สื่อภาษาฝรั่งผักยังบุบุรุษพี่น้อง อืมใหม่กับบี้ตัวนี้ ผมอำลำดีในปากพี่น้อง แซ่บ อืม อืม แซ่บตำหุ่งพี่น้อง ใส่กระแซ่บ หิวข้าวบ้าง แซ่บ พักเบิดบัดเดียวพี่น้อง อืม ต้องแขวดีได้พี่น้องเรื่อง ต้องยำได้ น้ำแตกเลยปากโปปาโปปาเลยน้ำมันมัน โอเค โอ้คัก เอาเที่ยงมันเนี่ยเพื่อ เอ้าอืม มันแตกปูปลาเลยน้ำมันอยู่ในนี่พ่อพี่น้อง แซ่บ น้ำมันนี่มันอยู่ในนี่มันจะเป็น น้ำขี้เพียขี้หยังมันดอกมันจะขมลำลำ ในปากเขาดอก อืม คักดีพี่น้อง อืม ต้มดีจ้ะ อือหือ อีปูกับแซ่บพี่น้อง ดองเองอีปูดองเองนี่พี่น้องเด้อ เพิ่นไปขุดมาขายให้ เพิ่นขายโลเท่าไหร่โลละสองโลละเท่าไหร่โลละสองร้อยโลละร้อยจำบ่ได้พี่น้องตัวละยี่สิบบาทแต่ว่าตัวน้อยเพิ่นก็สิขายจังไดบ่บ่รู้แฟนผมซื้อมา อื้อหือ อืม บักกอกเอานี้ หรือแม่ ข้าข้อ หาเส้นบักหุ่งกันพี่น้องเพิ่นตำให้หน่อยโพดพี่น้อง แฟนตำให้หน่อยโพดบักหุ่ง อืม เอียบเอิกเลยบัดนี้ แซ่บคือเก่า อื้อหือ ตำพอดีมือพี่น้องบักบักตำหุ่งกับบ่เผ็ดพอดีกิน หืม หืม มื้อนี้บ่ไปครับพี่น้อง อันว่าบ่อยากพลาดนะ ลืมบ่คือจังได แซ่บ แซ่บจนลืมข้าว แซ่บจนลืมคำเว้า คำจาให้พี่น้องฟัง จักอากาศเป็นจังได จักหนาวจักร้อน อื้อหือ ดูจะว่าแซ่บ อืม ตอนสุดท้ายพี่น้อง คือดำครับผม ไม่ อย่างตับพี่น้องแซ่บไปดีพี่น้องที่แรกว่าสิว่ามันหยาบกินไปกินมามันแซ่บนำได้ด้วย อืม ป่าลุ้นสุดยอด เบิด จีญี่ปุ่น อืม เกี่ยงตับด้วยพี่น้องไว้ทางมือ แซ่บ เมนูนี่ สุดยอดพี่น้องเกี่ยงตับ ขออนุญาตปิดฝาที่เผากันพี่น้องกินข้าวสองคำ กามากินตำหุงกับอันใส่นี่นะอยากกินสม เอา เบิดพี่น้องเนาะ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ดีเพราะซ้ำนี่เนาะเพื่อนเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพปานใดพูดจาบ่เหมาะสมปานใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ กะจะถิ่มจะปากะจะร้ายจะล่างกันคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ หันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้บ่าวแดกนำแน่ กดกระดิ่งกดสุอยางสุแนวแหละครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแดกนำเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆช่องของบ่าวแดก กะ ยากภารกิจเนี่ยบางมื้อก็เฮ็ดบางมื้อก็บ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องมันยากมันยากอยู่ช่วงนี้ตัดอ้อยพี่น้องตัดอ้อยบ่ทันแล้วอยู่เอ้าเดี๋ยวเราอย่าห่างไหลอย่ามาจมมาเจมให้เพิ่นฟังคักไหล สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อมื้อจะยังสู้กินกระถาเบิ่งเอาสำหรับมื้อนี้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ